มานี่ลืมเธอ
โอ้ ผ่านมาเจอครับ โอ้รถไถติดลมครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวเราจะไปดูครับ ช็อตเด็ดนะครับ
ยังช่วยให้กำลังใจทีมงานครับ
ไปช่วยให้กำลังใจหน่อยครับ
ไอ้เจ้าครูกับเจอเจ้ายันครับ
โอ้ โอ้
ทีมงาน
เจ้า YANMAR ดึงคูโบต้าครับ โอ้เดี๋ยวลงไปดูก่อนครับ
ฝากไปถึงเสียบูด้วยครับให้เอารถมาช่วยลาก
ท่านผู้ชม โอ้ L50 โอ้โห งานเข้าแล้ว L50 ตัวไหนดึงนี่ YANMAR EF 514T โอ้ตัวนี้ก็ จะไปขอนแก่นครับ ดีจะไปดูแมคโคร พอดีผ่านมาเจอพอดีเลย ได้ช็อตเด็ด
มันขึ้นได้
เอามาอีกคันไหมลุง มีทีมอีกไหม
แล้วยกหางบ่
อ๋อ
ฮะ
มันจะขึ้นไหมนี่ จะหว่านข้าวอะครับ
ครับเขาสิดำห้น้าบ่
โอ โอ้ พบกันเช่นเคยครับวีระดั้มแต่งครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ <laughs> เรามาดู L50 ครับ แตดแมสแล้ว
แล้วจะได้ยก
รอกู้ภัยครับ
นั่งตกไปนี่
โอ้ลุงพรก็มา
ขาดลงตัวนี้
เดี๋ยวบำรุงก่อนครับบำรุงก่อน
เอาแรงมาให้ครับ
เอาแรงครับ M150
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>
หวยรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม ทำยังไงเนาะนี่จะช่วยได้
เดี๋ยวพอถึงก็ไปดึงของมัน เพราะว่ามันอยู่สั่นมันดึงขวาง
อ๋อดึงขวาง
ที่จริงมัน
อ๋อต้องมานี่ใช่ไหม
จังหน่อยมันแบบนี้แล้ว
อันนี้มันเป็นสระเก่าไม่ใช่เหรอ
ครับจ้าเก่า
มันเป็นบวก
โอ
เป็นบวก้
วันนี้ดันดินลงมาใส่แล้ว ดันมา3 รอบ4 รอบ
ดำดินลงมาใส่กับซ้ำมันย่องมันแล้ว
รอบที่หาบานี่เดินหนามาบัวเรื่องเลย
ครับ <laughs> โอ้ มันลื่นด้วยเลยเนาะ
มันพี่นะรอหลังมันพี่ถอยก็ถอยก็ได้
ปั่นด้วยเหรอปั่นตอนจมอ่ะ
ยังครับยังบ่ปัน
อ๋อยังไม่ได้ปั่น
กำลังดันดินลงมา
เดี๋ยวเราจะย้ายมาตรงนี้เนาะ โอ้เดี๋ยวไปดูลึกขนาดไหนครับ ครับ เดี๋ยวจะให้กำลังใจก่อน จะดูตอนขึ้นนั่นแหละ โอ้ ล้อหลังครับ โอ้หน้าหลังนี่ แกค้ำไว้นี่ จมทั้งหน้าทั้งหลัง อันนี้ดึงขวางครับ เดี๋ยวแกจะขยับไปฝั่งนู้น เอาให้มันตรงๆหน่อย ถอดสลักออก ดึงสลักเลยลุง ครับผม เดี๋ยวขยับให้มันตรงครับ อันนี้เท่ากับดึงขวาง อีก
ล้าง
ใส่ข้างในลุง ใส่ข้างในนู้น
โอ้โหไปข้างล่าง
ครับ
โอ้เนาะ
ดึงออกก่อน ดึงออกก่อน ครับ เอาไว้ใส่ข้างบน ครับ ใส่มันเข้าดูนะครับ เอามาลุง โอ้ไม่กระดิกเลย โอ้ ดึงถอยไหมล่ะ
ถึงถอยไปยังไงถึงถอย
ดึงถอยไหม
ถอยมันฝังมันดับหนา
ดึงหลังดึงหลัง ผมว่าเกาะหลังดีกว่าครับ เอาสลิง ลงข้างล่างแล้วไปเกาะเหมือนตัวนั้นอะเนาะดึงไปข้างหลังดีกว่า เพราะตัวหน้ามันติดผ่านหน้าไงครับ
กดตัวนี้ เออ มันดันหน้าแห้งโพด
มันดันหน้าครับ
แล้วก็รถนี่มันอยู่
ที่มัน คนละทีด้วยนะ
โอ้นี่ติดอยู่นี่ ถ้าแกดึงไปหลังตั้งแต่แรกน่าจะขึ้นครับแกดึงลงบ่อ
เมื่อกี้คนละทีปวดพูดได้มันคนละที
เอาพันมาพัน
ครับสอดไปเลย เอาลุงพรลงไปช่วย
โอ้ ไม่มีชุดเปลี่ยนครับ
ลุงพรไม่ได้เอาชุดมาครับไกลด้วยจะไปขอนแก่นครับวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ขอนแก่นครับไปดูแมคโครครับ
นะหมอ
ยกให้สุดเลยครับยกให้สุดเลย
แรงเลยตัวแรงเลย
เอาให้ตึงก่อนให้ตึงก่อน
เกียร์หนึ่งธรรมดาก็โล
เอามา
มาพร้อมกันเด้อ
ไปเลย เลย
ปล่อยคาดไม่ปล่อยคาด
ปล่อยคลัตช์ด้วยครับเดี๋ยว
คนละที่เนี่ย
ยาวเลยครับ
ลุงปล่อยคลัตช์เลย ใส่เกียร์ปล่อยคลัตช์เอาไป ไปแล้วไปแล้ว โอ้ หนักแล้วทีเนี้ย
คนละรอบโอ้เมื่อกี้ เอาเปลี่ยน ไปพร้อมกันหนึ่งสองสามพร้อมกัน โอ้หนึ่งสองสาม เอาไปแล้วไปแล้ว
ยกขานะ ยกขายาวแล้ว
ยก
ยกหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวรถมันจม
เอาไป ลุงใส่เกียร์ก่อน <laughs> ไม่ต้องกดไม่ต้องกด ปล่อยขาด
เดี๋ยวตั้งลำเดินหน้าไหมถอยมาก่อน เอาลูกขยับหน้าหน่อยได้ไหม
ลุงแก
เดินหน้าหน่อย
ไม่ค่อยถนัดครับมือใหม่อยู่
เดินหน้า เดี๋ยวทางนู้นเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
อ้าวนี่
เอาถอย เดี๋ยว
คนละรอบ
คนละรอบเลยครับ
เอาเดินครับ
ลุงเอาขาออกจากคลัตช์เลยเหยียบเลยคันเร่งไปเลย ว้า <laughs> ทำไงทีนี้
เราก็ทุกรอบนี้ มึงตีมึงต่อมึงเต้นดีอยู่
เอาคันใหญ่มาอีก
ก็จะรีบ พี่มันเข้าใจ
รีดิ
แกยังไม่นี่แกมือใหม่อยู่
เราตีไปเลยอันนี้เราจะยาวเลยกลาง ไปดูพลวงนะตอนกลับมา นี่เหรอเร เก็บไป
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดธุระที่ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวจะมา ถ้ายังไม่ขึ้นยังไง เดี๋ยวจะ มา ถ่ายให้ดู อีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้ามาไม่ทันนะครับ ถ้ามาไม่ทันก็อด <laughs> พอดีติดธุระอยู่ขอนแก่นนะครับ จะไปขอนแก่น จะพาลุงพรไปดูแมคโครนะครับ กับคุณโอน เสียออส เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ